สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ใหม่ เจริญปุระ ซุ่มช่วยงานแตงโม นิดาในพิธีงานอาลัยทั้งที่ไม่รู้จัก จากการจากไปของนักแสดงสาวแตงโม นิดา สร้างความโศกเศร้าให้กับคนในวงการบันเทิง และหนึ่งในนั้นก็คือใหม่ เจริญปุระ ซึ่งต้องกราบหัวใจของนักร้องคนนี้ที่เธอแม้จะไม่รู้จัก แต่ก็ซุ่มช่วยงานแตงโม นิดา ในงานพิธีไว้อาลัย ทั้งที่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว โดยทางคริสตจักรแห่งความสุขนั้น ได้โพสต์ภาพขอบคุณใหม่ เจริญปุระ ที่ส่งน้ำแร่มาช่วยในงานพิธีของแตงโมทั้ง 3 วัน อีกทั้งใหม่ เจริญปุระได้กล่าวในไลฟ์สดว่า วันก่อนได้มีโอกาสไปวางดอกไม้ให้น้องแตงโม เราไปด้วยความตั้งใจติดตามข่าวของน้องทุกวัน ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่รู้จักคุณภัทรธิดา น้องแตงโมของเรา เขาสวยจังเลย น่ารักจังเลย คือพี่ใหม่ชอบผู้หญิงที่สวยและน่ารัก และก็ดูเฮลเฮลชอบ ส่วนทราบข่าวก็แอบน้ำตาคลอ เพราะว่าใจหาย คิดว่าไม่ใช่เรื่องจริง เดี๋ยวต้องไปพบน้อง น้องต้องปลอดภัย เราร้องไห้ก้มหน้าทีวี พี่ใหม่ไม่ได้ไปที่คริสตจักร คิดว่าเราไม่รู้จักน้องเป็นการส่วนตัว แต่ในฐานะมนุษยชน และเราเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน คิดว่าอะไรที่เราทำให้เขาได้ และมันเกิดความปลื้มปิติใจ พี่ใหม่ก็ทำ ก็เลยไปที่ท่าเรือพิบูลสงคราม พอไปถึงก็ได้เห็นเขาพูดกัน ก็รู้สึกตื้นตันเพราะเห็นดอกไม้เต็มโป๊ะเรือไปหมด ที่เห็นคือพลังความรักของพลังมหาชนและแฟนๆที่ให้กับเขา วันนี้ได้เห็นชัดน้องแตงโมมีคนรักมากมาย ตัวใหม่เองก็เป็นแค่คนตัวเล็กคนหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งและอยากจะมอบกำลังใจให้กับน้องในฐานะที่เป็นคนในวงการบันเทิงด้วยกัน ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ